พระไว้หนวด
อือหือ
มีคิ้วด้วย
อืม
แล้วถือของพรุงพรังเลยลักษณะเหมือนคนเก็บของเก่าซะมากกว่าวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นเขาก็สงสัยว่าใช่หรือไม่ใช่เข้าไปคุยด้วยและร้องเรียนให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ค่ะ
ท่านผู้ชมไปดูหน่อยครับว่าท่านอยู่ในลักษณะเหมือนเป็นพระสงฆ์จริงหรือไม่ดูคลิปนี้ครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพเนี่ยล่ะ
ล่ะวัดสวนภูนะ
เออ เออ ไปเช็คดูสิ ก็ไม่มีอะไร
พระอาจารย์มีใบสุทธิไหมครับเนี่ย
มีข้อมูลทุกอย่างแล้วแต่
ดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับ
ว่าอยู่ที่นู่นอยู่ที่ตำรวจเอาไปแล้ว
อ้าว ใครไป
ล็อกไปหมดเลยตำรวจ
มันต้องพกใบสุทธิดิ
ก็ใช่อะเจ๊เอาไปหมดเลย
ใบสุทธิมันก็เหมือนบัตรประชาชนนั่นแหละ
ก็เช็คดูสิจริงไหมไม่มีจริงไหมคนยิ่งกลัวอยู่ด้วยเนี่ย
ไม่แล้ว ที่วัดผมว่าพี่หลวงพี่ไม่ใช่พระหรอก
ไม่ใช่เป็นพระไม่ต้องพกใบสุทธิ
เออ
จะได้เช็คได้ว่าสังกัดอยู่ไหน
ก็เช็คดูสิ
ขอดูใบสุทธิไม่มีให้อีก
อืม
ดูสิถือข้าวของพลุงพลังหลวงตาแต่ว่าหนวดเครานี่เฟิร์มเลย ข้อมือแกใส่อะไรนะน้องแชร์
โอ้ก็มีประคำเป็นสร้อยนะมีนาฬิกา
เฮ้ยแกใส่นาฬิกาด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ เครื่องประดับก็คือไม่ควรจะใส่อยู่แล้วหนวดเครารุงรังอ่ะไม่มีมีดโกนพออนุโลมได้อะไรอย่างนี้
แล้วแกมาทำอะไรแถวเนี้ย
แต่ ก็ไม่สมควรเนาะ
มันไม่สมควรอ่ะนะ
อืม
เอานี่แกก็พยายามบอกว่าแกเป็นพระนะ
ค่ะ
มีใบสุทธิแต่คงไม่ได้เอามาเห็นไหมครับเดินอยู่ในซอยบ้านสวนเศรษฐกิจ30อำเภอเมืองชลบุรีข้าวของพรุงพรังนะครับหลายคนดูคลิปนี้ก็บอกว่าหลวงลุงหลวงตา อย่าทำอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยถ้าเป็นพระจริงๆก็ทำให้มันเรียบร้อยซะ นี่พี่วินเดินไปดูเห็นไหมครับเนี่ยเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับแกก็บอกว่ากำลังจะกลับบ้านนะบอกว่าชื่อเปล่งบานเกิดเป็นพระสังกัดวัดสวนพลูที่บางรักกทม
ไป ไหนครับเนี่ย
นี่
แล้วมาจากไหนครับ
พอถามหาใบสุทธิก็ไม่มีอะไรแบบเนี้ยลองฟังพี่วินด้วยครับที่เข้าไปพูดคุยด้วยครับ
ไปอาตมารู้
ผ่านมามาเจอเป็นไม่รู้ใช่พระหรือเปล่าเห็น นุ่งเหมือนนุ่งจีวรเหมือนพระ
คุยรู้เรื่องไหม
คุยไม่รู้เรื่องครับ
เขาบอกมาวัดไหนวัดป่าไอ้วัดอะไรแถวกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วอยากให้เจ้าที่ตรวจสอบไหมครับอย่างงี้
อยากครับ น่าจะไม่ใช่พระจริงๆครับ
แล้ว
จะเอาจีวรพระมาห่มมากกว่า
อ๋อแกเดินมาเรื่อยนะ
ใช่ครับ
แล้วเห็นบอกมีธุดงค์ไม่เห็นมีกฎเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีกฎด้วย
ใช่ครับก็มีแต่ถุงที่แกถือมานะครับ
แกบอกมาธุดงค์แต่ว่ากลดก็ไม่มี ถือข้าวของพรุงพรังแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทางต้นสังกัดก็คือวัดสวนพลูนะครับคงจะต้องชี้แจงนะครับว่า
ไม่แล้ว ที่วัดผมว่าพี่หลวงพี่ไม่ใช่พระหรอก
พระสงฆ์ที่อยู่ในรูปเนี่ย เป็นพระในสังกัดไหมนะครับใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะครับถ้าเป็นพระจริงสมมติว่ากรณีนี้นะแล้วถ้าเกิดว่าตำรวจยึดใบสุทธิไปเนี่ยก็แสดงว่าต้องเคยทำอะไรผิดมาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบครับ
กำกับดูแลพระแบบนี้ยากมากเลยเนาะจะเป็นพระวินยาธิการเองก็มีไม่มากพอที่จะคอยจับกุมนะ
ใช่
หรือว่าสำนักพุทธเองก็จริงๆหน้าที่หลักๆเป็นของสำนักพุทธแหละ
อืม
ตรวจสอบเรื่องพระปลอมอะนะคะก็ฝากด้วยละกัน
อืม